NS Music จังหวัดตากนะครับผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ
บอกปิ้งกันเนาะราคาพิเศษเลยว่ะ15,000เหลือ10,000เหรอ
ครับ NS Music นะครับจังหวัดตากนะครับถือว่าเป็น สุดยอดเครื่องเสียงในจังหวัดตากเชิญครับ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าวเห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อน ทุ่งนา
It's been a too long time with no peace of mind, and I'm ready for the times to get better. I've got to tell you, I've been racking my brain.
เอาหมดเวลา
ครับขอบคุณครับ NS Music นะครับจากจังหวัดตากนะครับขอเสียงปรบมือครับทีมงานนี้หน่อยครับเขาเดี๋ยวเที่ยวสุดท้ายนี้นะครับจะขอเสียงนะครับเพื่อกำลังใจครับทุกทีมงานนะครับชุดนี้แสนปลายเด้อตู้ลำโพง4แกนที่นางกลาง
เสียงเคลียร์มากเลยครับ ขอเสียงปรบมือ
กลางแหลมแล้วก็ power 100,000เท่าไหร่นะ160,000 6 บาท อ๋อ160,000นะครับชุดนี้160,000นะครับชุดนี้160,000ในงานนี้เหลือเท่าไหร่ครับ ในงานนี้หลังไม้นะครับ ครับอันนี้ทำเองนะครับ power แปลงเองคนไทยนะครับนะไม่น้อยหน้าใครในโลกนี้เนาะ ครับทีมต่อไปคุณหลวง
เอาอันนี้เอาไปป้ายเป้ยให้เชฟหมดอะ ทีมอย่าง
พอหน้าแล้วก็บอกชื่อเรานะครับ
ฮะ
นะครับนี่อย่างไรโฆษณาให้หน่อย
เอารอบสุดท้ายแล้วโฆษณาเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กบอยสาวนะครับ มาจาก บ้านแปรฮอดนะครับ
ทีมงานเมืองฮอดนะครับวันนี้มา4 คูณ 4ครับ